อยากสำเร็จไวให้คุณทำแบบนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คุณจะต้องหาคนที่สำเร็จแล้วในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ไปปรึกษาเขาครับ เพราะคนที่สำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าจะต้องทำยังไง เขาจะ train คุณได้ย่นระยะเวลาคุณได้ คุณไม่ต้องไปคลำหาทางเอง ถามว่าคุณทำเองได้ไหม ได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานาน เพราะว่าคุณไม่รู้ครับว่าถนนที่จะไปสู่ความสำเร็จมันต้องไปทางไหน กว่าคุณจะลองผิดลองถูกทดสอบนู่นนี่นั่น คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ สู้คุณหาโค้ชคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วไม่ดีกว่าแล้วครับ และสิ่งที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ คือคุณจะต้องหลีกเลี่ยงการไปปรึกษาคนที่เขาล้มเหลวในเรื่องนั้นๆมาก่อน เหตุผลเพราะว่าอะไร คนล้มเหลวเนี่ยเขาจะพูดแต่เรื่องล้มเหลวครับ เขาจะไม่พูดเรื่องความสำเร็จ ยิ่งคุณไปปรึกษาเขานะครับ คนล้มเหลวเนี่ยจากตอนแรกมีแค่คนเดียวคือคนที่คุณไปปรึกษาด้วย มันจะกลายเป็น2คนก็คือรวมคุณไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากต่อยมวยจนเป็นแชมป์โลกเนี่ย คุณต้องไปถามแชมป์โลกครับ อยากไปถึงยอดเขาไวๆต้องถามคนที่เขาไปถึงมาแล้วครับว่าต้องปีนไปตรงไหนบ้าง ใครที่อยากมีอาชีพเสริมออนไลน์นะครับ โดยไม่ต้องลงทุน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ย ลงเรียนกับผมได้นะครับ ผมบ๊อบบี้สอนทำอาชีพเสริมออนไลน์